แม่นางตลอดมาแม่นางก็ขอบคุณนะคะ คลิปหน้ากะพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่นางสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แตงแม่นางได้ใจคัก เอาอีหลีเด้อค่ะ แม่นางลงไว้มื้อหลังมาเกิดเลยเนาะ <laughs> ปุ๋ยหมักเนาะค่ะเนาะหรือมูลสัตว์เนาะค่ะ บ่ทันได้ใส่อั่นปุ๋ยเคมีเนาะค่ะพุ่นละยี่สิบ มื้อพุ่นละแม่นางค่อยสิใส่อั่นทางสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะ พุ่นละอีกประมาณยี่สิบมื้อยายจั่งค่อยสิให้อั่นปุ๋ยทางสายน้ำหยดเนาะค่ะอันนี้ก็แม่นางก็รองพื้นด้วยอั่น ปุ๋ยนี่ก็ ปลูกหาร่องเนาะค่ะเนาะ ให้งามหลายก็บ่ดีค่ะ พุ่นละอีกประมาณยี่สิบมื้อยายจั่งค่อยสิให้อั่นปุ๋ยทางสายน้ำหยดเนาะค่ะอันนี้ก็แม่นางก็รองพื้นด้วยอั่น ปุ๋ยแล้วเดี๋ยวแม่นางสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> รวดเร็วทันใจ เป็นคนใจร้อน แตงก็ใจร้อนโอ๊ยจักแม่นดีหลาย พุ่นละอีกประมาณยี่สิบมื้อยายจั่งค่อยสิให้อั่นปุ๋ยทางสายน้ำหยดเนาะค่ะอันนี้ก็แม่นางก็รองพื้นด้วยอั่น ปุ๋ยมื้อกะ งานล้นมือพี่น้องจ๋า แม่นางก็ขอฝากหน่อยเด้อค่ะฝากเพื่อนๆ งามหลายก็บ่ดีค่ะ ก็จะงามใบ กับเพื่อนๆก็มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อตอนช่วงเป็นหน่วย แม่นางปลูกปีที่แล้วดกดกเก็บเม็ดวันที่สิบห้า <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อยู่ในโฮมต้นเขาก็อยากสูงเนาะค่ะนี่แม่นางก็ สิปุ๋ยหมักเนาะค่ะเนาะหรือมูลสัตว์เนาะค่ะ บ่ทันได้ใส่อั่นปุ๋ยเคมีเนาะค่ะพุ่นละยี่สิบ มื้อพุ่นละแม่นางค่อยสิใส่อั่นทางสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะมื้อกะ งานล้นมือพี่น้องจ๋า แม่นางก็ขอฝากหน่อยเด้อค่ะฝากเพื่อนๆ แม่นางก็สิได้มาสามเดี๋ยวแม่นางก็สิสามให้เบิ่งเนาะค่ะ หมู่หนึ่งก็กำลังหมักไว้ก็มีพี่น้อง เกิดแล้วปลูกเมื่อวานนี่เกิดเป็นใบแล้วหรอกค่ะ นี่ล่ะแม่นางก็ใช้ ชีวิตประจำวันก็อยู่กับสวนมีความสุขไปเนาะค่ะ <laughs> แต่ละ เนี่ยแม่นางก็ปลูกดินดำเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดินดำงามคักพี่น้อง เนี่ยแม่นางก็ปลูกดินดำเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ดินดำงามคักพี่น้อง ได้ใจคักเอาอีหลีเด้อค่ะ แม่นางลงไว้มื้อหลังมาเกิดเลยเนาะ <laughs> หยังหรอกค่ะ นี่ล่ะแม่นางก็ใช้ชีวิตประจำวันก็อยู่กับสวนมีความสุขไปเนาะค่ะ <laughs> จะละยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเอานี่ ก็ได้จักมือได้หกมือบ่ค่ะนี่ ใบใหญ่เปลือเปลือพี่น้องระวัง เฮ้ย เนาะทั่วทั่ว ทั่วยายอั่นได้สิบสองมือแล้ว กำลังได้สามสี่ใบแล้วพี่น้อง ทั่ว ใบใหญ่เปลือเปลือดีดีดี แต่ว่าก็วางหลายเนาะค่ะเนาะ ใบใหญ่เปลือเปลือดีดีดี แต่ว่าก็วางหลายเนาะค่ะเนาะเนาะทั่วทั่ว ทั่วยายอั่นได้สิบสองมือแล้ว กำลังได้สามสี่ใบแล้วพี่น้อง ทั่ว ขอบคุณเพื่อนๆเก่าและเพื่อนใหม่กับเพื่อนผู้ติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆเก่าและเพื่อนใหม่กับเพื่อนผู้ติดตามลงเม็ดวันที่สิบห้า <laughs> เบิ่งเบิ่งเบิ่ง อยู่ในโฮมต้นเขาก็อยากสูงเนาะค่ะนี่แม่นางก็ สิปุ๋ยหมักเนาะค่ะเนาะหรือมูลสัตว์เนาะค่ะ บ่ทันได้ใส่อั่นปุ๋ยเคมีเนาะค่ะพุ่นละยี่สิบ มื้อพุ่นละแม่นางค่อยสิใส่อั่นทั้งสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะปุ๋ยหมักเนาะค่ะเนาะหรือมูลสัตว์เนาะค่ะ บ่ทันได้ใส่อั่นปุ๋ยเคมีเนาะค่ะพุ่นละยี่สิบ มื้อพุ่นละแม่นางค่อยสิใส่อั่นทั้งสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะ พุ่นละอีกประมาณยี่สิบมื้อยายจั่งค่อยสิให้อั่นปุ๋ยทั้งสายน้ำหยดเนาะค่ะอันนี้ก็แม่นางก็รองพื้นด้วยอั่น ปุ๋ยนี่บ่ปานใดพี่น้อง เกิดดีอยู่ค่ะ สิงามบ่เนาะค่ะเพราะว่านี่เป็นรุ่นที่สองเนาะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณจากใจค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่นางสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> รวดเร็วทันใจ เป็นคนใจร้อน แตงก็ใจร้อนโอ๊ยจะมันดีหลาย งามหลายก็บ่ดีค่ะ ก็จะงามใบ กับเพื่อนๆก็มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อตอนช่วงเป็นหน่วย แม่นางปลูกปีที่แล้วดกดกเก็บทุก เก็บเก็บจนว่าหมดค่ะพี่น้องดกคัก ต้นบ่ค่อยงามแต่ว่าหน่วยดกดกพี่น้องมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ก็แตงเนาะค่ะเนาะแตงก็ได้ แม่นางลงเม็ดวันที่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ แม่นาง พุ่นละอีกประมาณยี่สิบมื้อยายจั่งค่อยสิให้อั่นปุ๋ยทั้งสายน้ำหยดเนาะค่ะอันนี้ก็แม่นางก็รองพื้นด้วยอั่น ปุ๋ยเนาะทั่วทั่ว ทั่วยายอั่นได้สิบสองมื้อแล้ว กำลังได้สามสี่ใบแล้วพี่น้อง ทั่วนี่บ่ปานใดพี่น้อง เกิดดีอยู่ค่ะ แม่นางก็จะได้มาสามเดี๋ยวแม่นางก็สิสามให้เบิ่งเนาะค่ะ หมู่หนึ่งก็กำลังมักไว้ก็มีพี่น้อง เกิดแล้วปลูกเมื่อวานนี่เกิดเป็นใบแล้วคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ ปลูกวันที่สิบห้าเนาะค่ะนี่สิบห้า บัดนี้ก็มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่บ่ปานใดพี่น้อง เกิดดีอยู่ค่ะ เดี๋ยวอีกวันที่ยี่สิบหกนี่แม่นางก็สิปลูกอีกเนาะค่ะเนาะ แม่นางสิปลูกเป็นงวดงวดเนาะค่ะ ปลูกพร้อมกันแม่นางก็เก็บบ่ไหวเนาะค่ะ ยังหรอกค่ะ นี่ล่ะแม่นางก็ใช้ ชีวิตประจำวันก็อยู่กับสวนมีความสุขไปเนาะค่ะ <laughs> แต่ละแม่นางตลอดมาแม่นางก็ขอบคุณนะคะ คลิปหน้าก็พ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่นางสิอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ แตงแม่นางมักเนาะค่ะเนาะหรือมูลสัตว์เนาะค่ะ บ่ทันได้ใส่อั่นปุ๋ยเคมีเนาะค่ะพุ่นละยี่สิบ มื้อพุ่นละแม่นางค่อยสิใส่อั่นทั้งสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะนางสิงามบ่เนาะค่ะเพราะว่านี่เป็นรุ่นที่สองเนาะค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณจากใจค่ะ มือกะ งานรุ่นมือพี่น้องจ้า แม่นางก็ขอฝากหน่อยเด้อค่ะฝากเพื่อนๆนี่กะ ปลูกหาร่องเนาะค่ะเนาะ ให้งามหลายก็บ่ดีค่ะ เนาะแตงก็ได้ แม่นางลงเม็ดวันที่สิบห้าเนาะค่ะเนาะ แม่นาง แม่นางก็จะได้มาสามเดี๋ยวแม่นางก็สิสามให้เบิ่งเนาะค่ะ หมู่หนึ่งก็กำลังมักไว้ก็มีพี่น้อง เกิดแล้วปลูกเมื่อวานนี่เกิดเป็นใบมักเนาะค่ะเนาะหรือมูลสัตว์เนาะค่ะ บ่ทันได้ใส่อั่นปุ๋ยเคมีเนาะค่ะพุ่นละยี่สิบ มื้อพุ่นละแม่นางค่อยสิใส่อั่นทั้งสายน้ำหยดเนาะค่ะเนาะ งวดนี้ก็ปลูกได้สิบเก้าร่องเนาะค่ะแต่ปานนั้นงานก็ล้นมือพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะหญ้าดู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  หญ้า มื้ออื่นก็สิได้ มาเจียวหญ้าออกจากร่องเต็บยี่สิบเอ็ดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเอานี่ ก็ได้จักมือได้หกมือบ่ค่ะนี่ ใบใหญ่เปลือเปลือพี่น้องแล้วเบิ่ง เฮ้ย แต่ปานนั้นงานก็ล้นมือพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะหญ้าดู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  หญ้า มื้ออื่นก็สิได้ มาเจียวหญ้าออกจากร่องแตงได้ใจคักเอาอีหลีเด้อค่ะ แม่นางลงไว้มื้อหลังมาเกิดเลยเนาะ <laughs> ยังหรอกค่ะ นี่ล่ะแม่นางก็ใช้ ชีวิตประจำวันก็อยู่กับสวนมีความสุขไปเนาะค่ะ <laughs> จะล้ำคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ ปลูกวันที่สิบห้าเนาะค่ะนี่สิบห้า บัดนี้ก็มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มือกะ งานรุ่นมือพี่น้องจ๋า แม่นางก็ขอฝากหน่อยเด้อค่ะฝากเพื่อนๆ พุ่นละอีกประมาณยี่สิบมื้อยายจั่งค่อยสิให้อั่นปุ๋ยทางสายน้ำหยดเนาะค่ะ อันนี้ก็แม่นางก็รองพื้นด้วยอั่นปุ๋ยแต่ปานนั้นงานก็ล้นมือพี่น้องจ๋าพุ่นน่ะหญ้าดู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 หญ้ามื้ออื่นก็สิได้มาเจียวหญ้าออกจากร่องแตงแม่นางก็สิได้มาสาม เดี๋ยวแม่นางก็สิสามให้เบิ่งเนาะค่ะ หมู่หนึ่งก็กำลังหมักไว้ก็มีพี่น้อง เกิดแล้ว ปลูกเมื่อวานนี่เกิดเป็นใบเลยนี่นี่นี่ยายสามเมื่อวานนี่ร่องแรกอยากห่างหลายอยู่สี่ร่องแล้วเดี๋ยวแม่นางสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> รวดเร็วทันใจ เป็นคนใจร้อน แตงก็ใจร้อน โอ้ยจะมันดีหลายเนาะแตงก็ได้แม่นางลงเม็ดวันที่สิบห้าเนาะค่ะเนาะแม่นางแม่นางตลอดมาแม่นางก็ขอบคุณนะคะ